สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีตอนมืดนะครับท่านผู้ชม มากินข้าวแลงนำกันนะครับ ตอนนี้อยู่บ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยนะครับ มื้อนี้เจ้าตัวเพิ่นมาเองนะพี่น้องเด้อนะครับ ลูกสาวเจ๊ลอตเตอรี่จากเมืองเลยนะครับ ผมแผงลอตเตอรี่นะครับ อยู่เมืองเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มาครับ เลขดังเลขกระแสนะครับผม 98 ตรงๆ 97 มา 79 นะครับ มากินข้าวแลงนำกันนะครับ เพิ่นมาจากเมืองเลยนะครับ เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้เจ๊ลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม จะได้มีโอกาสคุยกับน้องทรายไปนำเลย ว่างวดนี้ทางเมืองเลยเพิ่นดังกระแสมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงมากินข้าวนำกันนะครับ พุ้นนะครับ อันนั้นก็เชฟบอยฟิชชิ่งนะครับ
เชฟบอย
แฟนน้องทราย สวัสดีครับน้องทราย
อ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละครับ น้องทรายผู้ที่เพิ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกสาวเจ้ผู้ที่เพิ่นส่งเลขดังเลขกระแสมาให้ เป็นเลขที่ทางเมืองเลย หาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่หลายบ่น้องทราย
หลายกะหลายอยู่ค่ะ
เป็นตัวเลขนะครับ เป็นเลขดังเลขกระแสจากทางเมืองเลย เพราะว่าน้องทรายขายอยู่ผมก็จะแผงไงแน่ แล้วก็คนทั้งผุ่นหาตัวใดหลายนะครับ หาลอตเตอรี่ตัวใดหลาย ตัวใดเด่น ตัวใดดังนะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนยังจะคุยกับน้องทราย <laughs> กินข้าวแลงก่อนพี่น้อง มาเบิ่งเมนูนำกัน
กินข้าว
กินข้าวก่อน เมนู
กับข้าวเย็น
นะครับเดี๋ยว
วันนี้ทำอะไรกิน
จังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลาบเป็ด
ลาบเป็ดอันนี้ต้ม
นะครับ ต้ม แล้วแล้วพี่น้อง
ต้ม โอ้ เป็นตาแซ่บ เอ้า คนมาดูน้องทราย
เสียบทั้งเมืองเลยนะพี่น้อง ปาด
ยั่วยั่วจ้า เชฟบอย
เชฟบอย ธรรมดากะลาบกันอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็รสชาติบ่ปานใด มื้อนี้ลองเชฟทางเมืองเลยมา
สูตรเลย สูตรเลย
สูตรเลย
จากเมืองเลย
<laughs> เอาเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง มากินข้าวนำกัน เดี๋ยวให้เพิ่นตักก่อน จังเบิ่งบรรยากาศไปนำ เดี๋ยวจังคุยกับน้องทราย น้องทรายกินข้าวก่อนนะครับ เอางวดที่แล้วนี่ FC เพิ่นเบิ่งนะครับ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับ จากเมืองเลย เลขดัง 97 มา 79 เลขกระแส 98 ตรงๆ นี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับ FC ก็รอนะครับ เดี๋ยวให้น้องทรายกินข้าวก่อนนะพี่น้องเนาะ จังคุยกัน มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ เจ๊ไปทางใดนะครับผม
เจ๊เพิ่นไปใส่ข้าวอยู่
เจ๊เพิ่นไปส่ายข้าว ส่ายข้าวบ้านเฮาคือนะครับ เขาว่าจังใดล่ะ คือนึ่งข้าวเหนียวพี่น้องไปทรายเขาคือว่านึ่งเสร็จเอาข้าวใส่กระติบพี่น้อง
เอามันมาแล้ว
มาแล้ว
ทรายเขา <laughs> บ่แม่นทราย <laughs> ไอ้นางทรายเป็นสายไทย
เอาคือไฟไหม้หม้อ
ถ่ายคลิป
พวดนะ
บ่แม่นไหม้หม้อนะบ่เจ๊
นะครับ
เจ๊ บ่แม่นไฟไหม้หม้อ
เพิ่งซื้อมาใหม่
ถอยมาใหม่
ถอยมาใหม่ค่ะ
บ่
ถอยหวดกับหม้อหนึ่งมาใหม่
เอ้า เมื่อนั้นเจทั้งไอเอฟซีฝากไอ้ให้เจเพิ่นไปซื้อหม้อใหม่เด้อว่าซั่น บ่าวเฒ่าเพิ่นว่านะครับ พี่ชลิตา เอาเจตักให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนะ ไม่กินข้าวนำกัน
โอ้ย มื้อนี้แซ่บ
เอาเจ เอฟซีเพิ่นไม่กินข้าวนำในเจ
มาค่ะ มาลาบเป็ดค่ะ เพิ่งนึงยาหน่อย ลูกเขยเฮ็ดไว้ให้
พูดนะ
เชฟจากเมืองเลย
เชฟจากเมืองเลยทั้งเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียว บ่าวเฒ่าก็บ่ได้
ลูกเขยเฮ็ดให้กินได้ แม่เฒ่าบ่ได้ลงมือเด้มื้อนี้ บ่าวเฒ่า
ปาด
เป็นตาแซ่บเนาะ
ลาบเป็ด
ปาด พี่น้อง
ลาบเป็ด
นี่ก็ต้ม เอาว่างเจ๊
ต้ม
จะกินข้าวก่อนได้พี่น้องได้ จังจะคุยกับน้องไส้ น้องไส้กินข้าวก่อน
แม่น
นะครับผม อันนี้ผัก
อันนี้ผักบ้านๆ
ผักบ้านๆเฮานะครับ ถั่วฝักยาว มะเขือ
ของเจ๊ปลูกเอง อันนี้บะเขือ อันนี้อยากซื้ออยู่ แต่ว่าบะเขือของเจ๊เองค่ะ
ถั่วซื้ออยู่
ถั่วซื้อค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไอ้นั่น
ง่ายๆพี่น้อง
กินกันแบบลูกทุ่งนี่แหละเนาะ
จ้ะ
เพราะเป็นร้านอาหารกินแบบบ้านๆ
เอามาท่านผู้ชม
เป็นตาแซ่บ
ลูกเต้ามาหาจะกินแบบ
เอามากินนำกันนะคะท่านผู้ชม พุ่นน่ะ บ้านเจ๊ลอตเตอรี่เลยค่ะ
เอากินข้าวก่อนจะคุยกันเนาะเจเนาะ
จ้า
อ่ะ กินข้าวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังคุยกันครับผม น้องไส้ว่าคุยเลยว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวให้น้องไส้เขียนให้ เอาของเก่าออกน้องไส้ น้องไส้เขียนจากเมืองเลยให้บ่าวเฒ่านำ แล้วก็เขียนเลขดังเลขกระแส เขียนจากเมืองเลย แล้วก็งวดวันที่ 2 พฤษภา ให้น้องไส้เขียนให้เลย ครับ นี่ครับ เจ้าตัวนะครับ ผู้ที่เพิ่นส่งมาให้เจ๊ลอตเตอรี่นะครับผม
เอาเลขดังก่อนนะคะ
เลขดังก่อน
เอาไม่เขียนวันที่
เขียนวันที่ด้วยน้องไส้ 2/5
ทำไมน้อยจัง
67 นะครับ น้อง
เลขดังนะคะ
นี่ครับ
ตัวจริงมาเลย
ตัวจริงนะครับ
มาจากเมืองเลย
พอดีน้องไส้มา เลขดัง 15 21 57 59 96 โอ้ เลขกระแสท่านผู้ชม
ตรงกับท่าน
05 โอ้ เลขมักบ่าวเฒ่าอีกแล้วพี่น้อง
9
19 เอาแผงน้องไส้เหลือบ่
เหลือ
19 19
เก็บไว้ให้พี่ทรงอยู่ ให้บ่าวเฒ่าอยู่
อ้าว เดี๋ยวค่อยดูว่าน้องทรายเหลือกี่ใบ จะเอากับน้องทรายด้วยท่านผู้ชม
โอ้ ตรงกับเลขบ่าวเฒ่าเลย 19
78
เอา โอ้ สีแดงขีดนี่ให้แน่น้องทราย
ขีดตรงนี้เนาะ
ครับ นั่นแหละขีดใต้เลขดัง เลขกระแส เอาท่านผู้ชมนะครับ เลขดัง เลขกระแส อันนี้เอาให้เบิ่งของงวดที่ผ่านมานำท่านผู้ชม อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่แน่ เอา 69 นี่ ตรงกันเลยบ่ 69 96
ตรงค่ะ
อันนี้งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
เพิ่มอีกตัวหนึ่งได้ไหม
เอาเพิ่มตัวไหนน้องทราย
ลืมไปได้ยังไงนี่
ครับ 29
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกระแสนะ
อันนี้กระแส เอาท่านผู้ชมนะครับ เลขดังจากเมืองเลยนะครับ 2 พฤษภาคม 2567 เลขดังมี 15 21 57 59 96 อันนี้ได้สลากกินแบ่งได้ลอตเตอรี่ไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ เป็นตัวเลขที่ทางเมืองเลยสั่งจองไว้หลาย ขายดีบ่น้องทราย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เลขกระแสนะครับ เลขกระแส 05 19 69 78 99 29 69 พี่น้อง 96 แต่ว่า 19 นี่ เอานำเจไปแล้วนะครับ อย่างละห้าใบ น้องทรายว่าก็เหลือไว้ให้อยู่ เดี๋ยวจะเอากับน้องทรายอีกพี่น้อง เลขกระแสจากเมืองเลย โอ้ งวดที่ผ่านมาทั้งเลย
ถูกนะคะ ถูกทั้งบนและล่างเลย
โอ้ เนาะ มาทั้งไอ้ 97 79 98 นี่ตรงๆ เลยน้องทรายเนาะ
98 ตรงๆ
แต่ว่าลอตเตอรี่
598
ลอตเตอรี่นี่ผู้ใดหาไอ้ เขาเจ้าผู้ที่เขาเจ้าเอาลอตเตอรี่ก็ถูกกันหลายเนาะ
แม่นค่ะ
นี่แหละครับ จากเมืองเลย
แต่เขาว่า 79 จะมาทั้งปีนะ
แม่นบ่ เอ้า บ่ติดนี่นี่บ่ บ่ติดในเลขดังเลขกระแส
งวดนี้หนูว่าบ่มาดอก
<laughs>
เดาเอา
น้องทรายว่า
เดาเหมือนกัน
เพราะมันเป็นเลขตัวเก่าเนาะ
มันมากดู
เออ แต่มันเป็นเลขตัวเก่า
แต่ก็ไม่แน่เนาะ
มีคนจองไว้ไป 79 97
ยังไม่มี
ยังไม่มี
97 98 ยังครบ
มันเป็นเลขตัวเก่าพี่น้อง แต่ว่า
ออกดู แต่ว่าก็ต้องระวัง
แต่ว่า 97 นี่ บ่แน่เด้ อย่าถิ่มเด้ท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
นะครับ มาบ่อย เอาแคปหน้าจอพอดี เอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลายนะพี่น้องเนาะ เลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยมาแล้ว นี่แหละครับผม ตัวจริงนะ ผู้ที่เพิ่นส่งมาให้ลูกสาวเจ๊ลอตเตอรี่นะครับ
77 79 ก็น่าระวังเนาะ
แม่นเด้
ออกบ่อย
ออกบ่อยเด้ แต่ว่าน้องทรายว่า 78 เด้อ 78 99 นะครับ แต่ว่าเลขมักบ่าวเฒ่านี่แล้ว 05 มาอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่า 19 นี่บ่าวเฒ่าจะเอาลอตเตอรี่นำน้องทรายอีก เพราะว่าแผงน้องทราย น้องทรายว่าเหลือไว้ให้อยู่
90 ก็ดังนะ
90 ก็ดัง แต่ว่าบ่ได้ใส่เห็นบ่
บ่ค่ะ บ่ได้ใส่
แต่เอาตัวที่เพิ่นเน้นๆ เอานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับ เดี๋ยวมากินข้าวนำกัน น้องทรายว่า เอาเขียนให้เลยนะครับ มันจะโดน มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ นะ กินลาบเป็ดกับต้ม
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดกับต้มเป็ด
ลาบเป็ด ลาบเป็ด
โอ้ ลาบเป็ดพี่น้อง โอ้นะ เมนูข้าวแลงนะครับท่านผู้ชม เอา
ต้มเป็ดก็น่าอร่อย
นี่ อันนี้บ่าวเฒ่าเขียนกันเลยตัวใหญ่ครับ อันนี้น้องทรายเขียนให้เอง
ตัวเล็ก
นะครับ ติดไว้เด้อพี่น้องเด้อ หาสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องนะ หาสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม รัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นชัดบ่ เอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ เอาขอบคุณน้องทรายนะพี่น้องเนาะ ค่ะ ให้โชคให้หมานนะน้องทราย
หมานหมานกันทุกท่านนะคะ
เอามากินข้าวนำกันพี่น้องมาเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ครับ พี่น้อง มากินลาบเป็ดนำกันนะครับผม ปุ่นตะวินกันซิมแล้ว อร่อย ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ